พี่น้อง เข้าป่าบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องจ้า อืบ เบิ่งกระตาค่ะพี่น้อง เข้าป่าบ่ไหวแล้วค่ะ เฮ็ดเหีย ฮะ หล่นกระตา เข้าป่าบ่ไหวสิพาพี่น้องย่างเมื่อค่ะพี่น้อง เบิ่ง อัน ดอกใหญ่ๆก็บ่เอา เอาแต่ซุ่มดอกจุ่มๆกระตาใหญ่ๆ พี่น้องกระตาบักใหญ่กระเต็ม เอ้ย ออกหลายคักค่ะพี่น้องเฮ็ดปีนี้ ออกหลายคักแน่ โอ้ยหนักแห้งค่ะพี่น้อง หนักหนัก ขอนั่งก่อนเนาะค่ะเนาะเออ เดี๋ยวไปหอดจักรยานเนาะค่ะพี่น้องหอดจักรยานต้องคอยสิทายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ หาจักรยานก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอีกรอบหนึ่ง ค่ะพี่น้องอุ้ย โอ้ยเนาะตกใจเบิดไปมันเหยียบเห็ดมุน ลุกลวดพี่น้อง พาพี่น้องมารอเบิ่งเห็ดอีกแล้วจ้า โอ้ย เขาเจ้าก็มาเก็บคือกันเนาะค่ะเนาะก็ธรรมดา แต่ว่าเฮามาที่โหลหมูก็ได้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกระตาเนาะค่ะ ไปค่ะไปรุ่นน้ำกันเนาะค่ะไปรุ่น เห็ดน้ำกันค่ะพี่น้อง ไปจ้า นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ เห็ดดอกแรก ดอนข้างๆทางค่ะพี่น้อง ดอนข้างๆทางจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ต่อจ้า บ่ตัดตีนให้เบิ่งดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะค่ะไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกที่สองค่ะ มื้อนี้สิบ่เอาดอกบานเลยเด้อค่ะสิเอาดอกตัวดอกตุมูตุมี อันทั้งพุ่นเฮ็ดหยังน้อเนาะค่ะไปเบิ่งดู เห็ดเผิงหวานค่ะพี่น้องนี่ ดอกงามงามเนาะ ตุปุติปิมื้อนี้สิเอาแต่ดอกตุปุติปิเด้อค่ะ มีอีกบ่ทางนี่ ได้สองดอกค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้ย <laughs> กิ่งไปกิ่งไปทั้งปีกระดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย สองดอก ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะ เหี่ยวเหี่ยว <laughs> ดอกเหี่ยวเหี่ยว นี่ ตัดออกหลายเนี่ยเด้อค่ะเพราะว่าเหย้าใหญ่มันแมง นี่จ้ะพี่น้องงามๆเลยไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องสองดอกแต่มัน เฮ้ยแต่มันงามคักโอ้ย อุ้ย คู่แฝดหันษา คู่แฝดหันษาทั้งพี่ก็มีค่ะพี่น้องเห็นแบบแบบจักแมนบ่แมนตัดไปเบิ่งก่อน อุ้ยแมนค่ะพี่น้องสองดอกเฮี้ยงกันลองซอง นี่จ้ะพอดีงามเลย นี่จ้ะ เออโอ้ยุงกัด ทั้งพี่มีบ่ ปกติมันเคยออกมาหอดพี่ได้ค่ะ บ่มี เอ้า จักมันเหยียบเพชรเยอะเหยียบหยังแน่ละพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง สี่ดอกค่ะ ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ดอกหนึ่งทั้งพี่ค่ะพี่น้องเห็นแบบแบบ เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเนาะ <coughs> นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เมื่อวานจงไว้นี่ดอกหนึ่งไปใส่บุนี่ เขาเจ้ามาเอาแล้วเนาะ มันแมนเนาะค่ะเนาะแบ่งกันกินไป เนาะค่ะ ไป ตัดตีนจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ ดอนนี่ ได้หลายดอกละ โอ้ย ตัดออกได้หลาย บ่เอาดอกค่ะ <laughs> จงไว้ให้แมงกินซะ อืม เพราะว่าอันคันเราบ่ตัดออกหลายๆค่ะพี่น้องมันมัน มันมีกุจีอยู่ข้างในลังเทีย นี่ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า มีสามดอกค่ะพี่น้องเงี่ยงกัน นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ทั้งพี่น้ำค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง เฮ้ย แต่อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะงามงามมึงเลยค่ะพี่น้องงามงาม ไปต่อจ้ะโอ้ตัดตีนพี่น้องเบิ้งนะเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเรื่องเดือกมันออกนะคะพี่น้อง ไปหอดบ้านก็เป็นขยะได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงาม ปีนี้ได้ขายเห็ด ได้ห้าสิบกว่าบาทละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องงามคักค่ะ ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องท่านได้ออกจากดอนเก่าอยู่ได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะ อืมคุณนะคะพี่น้องป้าด ทั้งพี่ก็มีค่ะพี่น้อง ดอกนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ้ยพูดอะค่ะพี่น้องขามัน ทั้งพี่ก็มีค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องดอกนี่ เฮ้ย ค่ะ ปาดพี่น้องเบิ่ง เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง อ่อนซ่อนคักค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้าพี่น้อง ดอกนี่บ่ใหญ่ค่ะพี่น้องเอาไว้ก่อน เอาดอกพี่ค่ะพี่น้อง เอาดอกพี่ อืม นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวย่ามาเบิ่งทั้งพี่ค่ะพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆมันเนาะค่ะเนาะ พี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ย <laughs> ฟง ฟงไปตั้งบักไก่ รู้สึกว่าทั้งพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยทั้งพี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะมันออกยายไปจังสีละค่ะพี่น้องนี่ อืม นี่จ้ะ พี่จ้ะพี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บอกแห้งบ่ได้ <laughs> บ่มีหมู โอ้ยตาย บ่มีหมูกีด ฟังเสียงเศร้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเฮ็ด นี่จ้ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้ะพี่น้องจ้า เขาเจ้าเขามาแล้วค่ะแต่ว่าเขาเจ้าบ่เห็น เพราะว่าสีมันคือจังสีใบไม้เนาะ มันท่านได้พ่นมันก็เป็นสีขาว นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้าพี่น้อง อยู่หมองเดียวกันจ้ะพี่น้องถ้าได้ไป กำลังสิว่าสิตัดตีน นี่ค่ะ กุจีเริ่มกินแล้ว กุจีเริ่มหมนแล้วเนาะ นี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ทั้งพี่มีบ่ นี่จ้ะ งามงาม นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกันย่อมมักในป่าจังเสียค่ะเพราะว่าดอกมันงาม สีดอกมันงามค่ะพี่น้อง ให้มันพ้นก่อนเย้าสิบ่อัน เย้าสิบ่หาเคลียร์หา ให้มันพ้นสักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นจะค่อยได้มาหาเอาใหม่ จ้ะไปต่อจ้าพี่น้อง เฮ้ยจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง งามคักงามเนี่ยเห็ด เห็ดในป่าอันนี้ไหม สีมันงามค่ะพี่น้อง ทั้งพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งโอ้ยหลายดอกค่ะพี่น้องหลายดอก เอาไว้ใกล้ๆกับตาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนะคะแป๊บเดียว พี่พี่น้องทั้งพี่ เอ้ยงามอยู่ค่ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้าพี่น้องทั้งพี่ โอ้ยดอกนี่บ่เอาดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะมันมันเริ่มเหลืองแล้ว ไว้ทั้งพี่ค่ะพี่น้อง ได้เลือกเอาเนาะพี่น้องมันหลายคักหลาย ยามมันอึดนะนะเนาะค่ะ นี่ ดอกนี้งามอยู่ นี่ค่ะดอกน้อยๆมันดอกหนึ่ง ยามมันอึดก็บ่ได้เลือกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเบิดเท่าดุมเอาเบิด เดี๋ยวนี้มันหลายแล้วก็ได้เลือกเอา ปีหน้าสิออกอีกบ่จังสิ เออ นี่ค่ะพี่น้อง ปาดอ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เขาจะมาเก็บเอาแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่ากันย่างคือเก่า นี่จ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่ค่ะพี่น้อง งามงาม อืมโอ้ยเอาบ่นอนนี่บ่เอาดอก นี่ค่ะพี่น้องดอกรุ่นจังซี่เพิ่นสิเป็นดอกเหี่ยวแน่เพราะเพราะว่าแดดเพิ่นเอออันเพิ่นเริ่มแห้งแน่แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งให้ฝรั่งเขาเจ้ามาหาก่อนโหลดยังวะโอ้ยบ่เอาค่ะดอกนี่ก็บ่เอาสิเอาดอกน้อยๆค่ะมื้อนี้สิเลือกดอกเอาค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะดอกหนึ่งนี่ค่ะดอกหนึ่งเฒ่าเลยเมื่อวานบ่ได้มาเฒ่าเลยเห็นบ่ค่ะอันเมื่อวานนี้กะเห็นเขาเจ้าเข้ามาหลายคนอยู่เด้อล่ะค่ะเจ้าบ่ได้เข้ามาเพราะว่าเห็นเขาเจ้าเข้าหลายๆคนให้เขาเจ้าเก็บซะว่าซั่นเนาะจ้ะไปหาต่อจ้ะพี่น้องเอาซ้ำนี่ละแล้วก็พ่ออีกต่อจ้านี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนี่ค่ะดอกอ้วนๆนี่จักมันอีหยังอะมันมุนทั้งพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้าอ้วนๆเลยจ้าพี่น้องเขาเจ้าเขาเขาเจ้าย่างออกไปยังยังอยู่คือเก่าล่ะค่ะเขาเจ้าหาก็ยังไหวเขาเจ้าหาเนาะค่ะไปต่อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะพี่น้องน้ำมันข้างทางนี่ค่ะพี่น้องน้ำมันข้างทางค่ะพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งโอ้ยดอกน้อยๆมันก็มีค่ะพี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะดอกหนึ่งมาหันเจ้าบ่เอามันอันอุ้ยอุ้ยค่ะพี่น้องพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ยเฒ่าแล้วบ่เอาเกิดน้ำมันข้างทางไปพี่น้องพี่ค่ะพี่น้องดอกโอ้ยโอ้ยพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งแต่มันงามพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะเกิดน้ำมันข้างทางเบิ่งแน่จ้ะน้ำมันข้างทางไป ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ย่างหาอยู่ค่ะแต่ผู้เฒ่าบ่เห็นเนาะ ของมันอัน ดื้ออยู่ในป่าหญ้า นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ มันเกิดน้ำข้างทางเนาะ นี่ค่ะ ออกหลายค่ะพี่นี่ ข้างๆทางก็ออกหลายโอ้ยโอ้ย <laughs> อันพาไปไว้น้ำหมูกันเด้อค่ะพี่น้องมือยาวหน่อย นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งปาด ปาดพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้องอ่อนซ่อนบ่ ไปต่อจ้าพี่น้อง ใกล้สิได้เต็มกระตาละ ต่อจ้ะ มีแต่งามๆ ไปจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งโอ้ย บ่เอาดอกค่ะมันเริ่มเหลืองแล้ว เอ้ยข้าเจ้าก็ ข้าเจ้าก็เลือกเอาดอกเห็ดคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะย่างอยู่ค่ะบ่เอาเบิดดอกเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า ค่ะพี่น้องข้าเจ้าเอาข้าเจ้าหาข้าเจ้าก็บ่เบิดคือเก่าค่ะพี่น้อง ยังเหลือตาข้าเจ้าคือเก่าค่ะพี่น้องเบิ่ง รู้สึกว่าเห็ดอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อ ดอกนี้โตทากกินแล้วค่ะ ปล่อยทากกินซะ มาเอามาเบิ่งทางพี่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้ ดอกนี้จงไว้สักก่อนเนาะ มาเอาดอกพี่ค่ะพี่น้อง ได้สองดอก ได้สองดอกอยู่ ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ให้ข้าเจ้าย่างหาโลดเนาะค่ะให้ข้าเจ้าย่างหาก่อนโลด ไปที่หลังก็ได้คือเก่า โอ้ย <laughs> หัก ก็บ่เป็นหยังตัดออกก็พอดีล่ะ นี่จ้ะ ไปต่อจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องให้ข้าเจ้าหาก่อนก็ยังว่า จงไว้สองมือก็ยังยั่งคือเก่าค่ะพี่น้อง วางไว้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกหนึ่งโอ้ยนิ่มเบิด มาเอาดอกพี่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้ก็เอาเด้อค่ะ นี่ ทั้งพี่ค่ะพี่น้องทั้งพี่ก็เอา ทางพี่จ้าพี่น้องจะมีบ่นี่ ทางพี่จ้าพี่น้องพี่ จงไว้สองมือ จงไว้สองมือจ้าพี่น้องนี่ โอ้ยตัวนี้ กุจีกินเกือบเบิด เห็นบอกค่ะยังยังค่ะพี่น้อง ให้เขาเจ้าหาจังได้กับบ่เบิดก็ยังวะ โอ้ยนี่ค่ะพี่น้องนี่ หลายดอกโอ้ยดอกนี้จงไว้สักก่อน มื้ออื่นมามันสิบ่มีเก็บ ค่ะมันบ่ออกอีก ดอกนี้เอาค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ จุ่มเดียวก็ได้ ไปต่อจ้าพี่น้อง ต่อจ้า งามคักพี่น้องงามคัก เขาเจ้าหาอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะพี่น้องเสียงยางอยู่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง จงไว้ยังบ่น้อทางพุ่น <laughs> ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องสองดอกเฮี้ยงกันลองซอง นี่ เฮ้ยพี่น้องแต่มันงาม ตัดเครื่องออกก่อนโอ้ย แต่ว่าขาบ่งามเนาะ เอาคือเก่าละค่ะเพราะดอกมันจุ่ม นี่ค่ะ โอ้ย มันดินดำเนาะไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งดอกน้อยๆนี่จ้ะพี่น้องจงไว้ ทั้งพี่จ้ะพี่น้องทั้งพี่ ทั้งพี่เอาอยู่ค่ะ นี่ใหญ่ไปนี่ยังน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้ะพี่น้องเอาอยู่ ดอกใหญ่แน่แล้ว นี่ค่ะ ไปต่อจ้า ต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ดอกงามงาม ทั้งพี่ดอกหนึ่งจงไว้ค่ะพี่น้อง นี่จ้า จงไว้เนาะค่ะเนาะ มาเอาทั้งพี่ค่ะพี่น้อง อุ้ยแต่มันอุ้ยหลายดอกเลยค่ะหนึ่งสองดอกอุ้ยหลายดอกหลายดอกจ้าทางพุ่นมีบ่บ่เป็นหยังจ้ะสองดอกก็เอาสองดอกค่ะไปต่อจ้าพี่น้องเบิ่งซอยแหน่พี่น้องเบิ่งซอยแหน่นี่สองดอกค่ะพี่น้องนี่สองดอกเอาค่ะทั้งพี่มีอีกค่ะพี่น้องทั้งพี่มีอีกสองดอกค่ะเบิ่งนะคะพี่น้องเอ้ยตาอ่อนซ่อนไหลเอ้ยเบิ่งค่ะพี่น้องมาเด้อผู้ใดก็ได้อยากมาเก็บเห็ดซอยก็ได้เนาะค่ะนี่เอาได้บ่อุ้ยเอาได้อยู่ค่ะขาวจูนพูนอยู่ใต้ท้องมันแต่ใต้ท้องเหลืองอย่าบ่เอาเด้อไปฮอดบ้านนี่เฒ่าพอดีเลยค่ะพี่น้องอ้ายพี่น้องวางไว้ก่อนเด้อทั้งพี่มีอีกพี่น้องทั้งพี่มีอีกเฮ้ยพี่น้องจ๋าแต่มันอ่อนซ้อนอืมเอาได้บ่เนาะเอาได้บ่เนาะดอกนี่เฒ่าซะบ่เนาะว้ายขาวจูนพูนอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งว้ายขาวจูนพูนอยู่นี่เด้ค่ะนี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ทั้งพี่จ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาอีกก่อนเอาเมื่อบานไว้อีกบ่เนาะมื้อนี้เฮ้ยพี่น้องทั้งพี่อีกพี่น้องทั้งพี่อีกจ้าเฮ้ยแกเอาได้เอาได้พี่น้องอย่าหอบไปหาหมูมันก่อนเด้อค่ะเด้อหอบไปหาหมูมันก่อนค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องหอบมาแล้วค่ะ จุ่มแต่ละจุ่มเฮ้ย นี่ค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋า เบิ่งจ้ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกดูจุ่มเดียวแปดดอกแต่ละจุ่มพี่น้อง เฮ้ยไปต่อจ้ะพี่น้องจ๋าไปต่อ จ้าพี่น้อง ก็จะได้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ด อึบ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บผู้เดียวค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะในถุงผ้าเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เต็มถุงผ้า เต็มกระตา เมื่อบ้านค่ะพี่น้องบัดนี้ค่ะ เมื่อบ้านเนาะค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย